สวัสดีครับเพื่อนๆครับนะในคลิปนี้นะครับผมอยู่กับกีตาร์ Mayson รุ่น D3O นะครับเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่ต้องบอกว่า หายากนะครับหายากเมืองไทยมีไม่กี่ตัวนะครับนะอ่ะนะครับนะตัวสเปคคร่าวๆนะครับนะตัว top เนี่ยนะครับเป็น Solid Top Engelmann Spruce นะครับนะ fingerboard เป็น Rosewood นะครับนะ nut saddle นะครับนะเป็นอ่ากระดูกนะครับนะแล้วก็ด้านหลังนะนี่คือความสวยมันครับคือไม้ oak angle นะครับนะนี่คือไม้ oak angle สวยเลยนะครับนะตัวคอมะฮอกกานีนะครับแล้วก็ลูกบิดนะครับนะเป็นโกโตะนะครับนะก็เจ้าตัวนี้มันเป็นกีตาร์ที่ผสมผสานระหว่างนะครับนะ กลางของมะฮอกกานีกับ rosewood เข้าด้วยกันนะครับนะมันจะมีความย่านกลางเหมือนมะฮอกกานีแต่มันจะมีย่าน low เหมือนพวก rosewood นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ฟังดูก่อนนะประมาณนี้นะครับนะ เห็นไหมมันมีมันมี low มันมีกลางชัดเจนเลยนะครับนะอ่ะหรือว่าอยากจะเล่น fingerstyle ได้เพราะว่ากีตาร์ dreadnought มันเป็นกีตาร์ที่แบบผมว่ามันเล่นได้ครบทุกแนวอ่ะจะเล่น finger เล่นตีคอร์ดร้องเพลงเล่น picking ได้หมดเลยอ่ะอย่างอย่างเช่นถ้าเราเล่น เนี่ยเห็นไหมมันเล่นได้ทุกแนวเลยนะครับนะซึ่งตัวนี้นะครับนะก็สินสอดเขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นิดๆเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยครับเป็นตัวจบได้เลยนะครับเนี่ยเสียงผมว่า มันชนกีตาร์พวกแบรนด์อเมริกาแบบตัวละ หกเจ็ด หมื่นได้สบายๆนะครับนะอ่ะแต่ว่าตัวนี้ประเด็นผมมีแค่ตัวเดียวอยู่ที่สาขาซีคอนนะครับนะใครนะครับนะอยากจะได้ตัวนี้นะครับนะก็มาลองที่สาขาซีคอนสแควร์ได้นะครับนะหรือว่าอยากจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับนะผมลงใน Shopee ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนะอ่ะในคลิปนี้ผมฝาก Mayson รุ่น D3O ไว้แล้วกันนะครับนะในคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับนะก็นะใครชอบตัวนี้ก็มาจัดได้นะครับนะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ